ความพร้อมเพราะเขาบอกว่ามีความสวย
ค่ะ
เกาะลิเป๊ะเนี่ยจะอยู่พื้นที่ประมาณไม่เกินสองตารางกิโลเมตรนะ
ค่ะ
และเกาะลิเป๊ะถ้าเข้าทะเลลึกลงมาอีกมาสู่จังหวัดตรังเนี่ยก็จะมาเฉียดผ่านผ่านเกาะสุกร
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ของจังหวัดตรัง พอเกาะสุกรจังหวัดตรังก็มาใกล้ๆกระเซะของหาดสำราญ
อา ค่ะ
และมาใกล้หยงสตาของปะเหลียน
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้แหละมันจะเป็นเส้นทางของการเดินท่องเที่ยวทางทะเลอีกเส้นหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้ที่กระเซะเนี่ยจะมีท่าเรือขององค์การบริหารส่วนจังหวัด
ค่ะ
เหลืออยู่ที่กำลังจะสัมปทานให้กับภาคเอกชนเพื่อพัฒนาเป็นท่าเรือเฟอร์รี่เพื่อเชื่อมต่อระหว่างกระเซะสุกรลีเป๊ะ
ค่ะ
แล้วก็สตูลเพื่อสู่ความพร้อมไปสู่ดินแดนมาเลเซียปีนัง
อืมค่ะ อืมค่ะ
ครับ
ก็ดูเส้นทางแล้วก็คือมีความพร้อม ถ้าต่อไปมีการผลักดันกันต่อไปนะคะให้เป็นเส้นทางนะคะ
ครับ
อีกหนึ่งอันหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของการให้ประชาชนหรือว่าบุคคลในจังหวัดตรังเนี่ยนะคะ ที่สนใจนะคะ สามารถที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาเซียนได้อย่างเต็มที่ โดยทางท่านผู้ว่าก็ได้มีการจัดตั้งทำศูนย์อาเซียน หรือว่าคลินิกเซน เอ่อ คลินิกอาเซียน center ที่ เอ่อ ทางเขาเรียกว่าเป็นกาชาดเก่าตรงนั้นนะคะ
ครับ
เป็นยังไงคะโครงการนี้ค่ะ
ในเรื่องอาเซียนเนี่ยเราเพียงรู้กันเข้าใจได้ยินก็พูดก็ฟังกันเนี่ยบางครั้งในโรงเรียนก็สอนเหมือนกัน
ค่ะ
บางทีก็อยากจะเห็นข้อเท็จจริงเพิ่มเติมอยากจะรู้เพิ่มเติมอยากจะมีสถานที่พัฒนากิจกรรมด้านนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเอาที่ไหน
ค่ะ
ขณะนี้ในอำเภอต่างๆก็มีบ้างข้อมูลเรื่องอาเซียนแต่ไม่มีสถานที่แน่นอนเป็นเรื่องเป็นราว
อืม ค่ะ
ที่โรงเรียนมีบ้างเรื่องให้เด็กรู้ว่าชาตินั้นมีสัญลักษณ์ยังไงมีประชากรเท่าไหร่มีรูปพรรณสันฐานยังไงมีวัฒนธรรมยังไงบางโรงเรียนเขาก็เอาใจใส่เขาก็ตั้งได้อย่างเช่นโรงเรียนปะเหลียนอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนใหญ่ๆนี่เขาก็ตั้งแล้วแต่ว่าที่เราตั้งขึ้นเพิ่มเนี่ยเราตั้งเพื่อที่จะให้ประชาชนทั่วไปนักเรียนที่จะทำอะไรจะรู้อะไรที่มากกว่าที่รู้ที่โรงเรียนอ่ะ
ค่ะ
อยากจะรู้อะไรเราก็ตั้งเขาเรียกว่าศูนย์กลางของความรู้ในเอเชียน
ค่ะ
เราตั้งภาษาอังกฤษหน่อยเพราะว่าอาเซียนเขาพูดภาษาอังกฤษกัน
ค่ะ
Center Clinic ASEAN of Trang เนี่ยก็คือศูนย์กลางที่คุณอยากจะรู้เรื่องอาเซียนคุณมาที่นี่
ค่ะ
แล้วเราก็จะทำหนึ่งข้อมูลสถานที่อาจจะประชุมอาจจะฝึกสอนภาษาหรืออาจจะแสดงวัฒนธรรมของแต่ละประเทศต่างๆอยู่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ไปขอใช้ของสำนักงานกาชาดเก่า
ค่ะ
ที่อยู่ข้างกกต
ค่ะ
พัฒนาปรับปรุงขณะนี้ปรับปรุงพัฒนาเสร็จแล้วแหละ
ค่ะ
เพียงแค่ต่อไปเนี่ยจะทำเรื่องอุปกรณ์ภายในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือตอนนี้ฉายหนังได้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าเด็กจะดูเพิ่มเด็กจะเรียนรู้เพิ่มเด็กจะปฏิบัติเพิ่ม เด็กจะเป็นการนัดพบทำกิจกรรมเรื่องเอเชียนเนี่ยตรงนั้นเราสร้างไว้รองรับความสวยงามสมบูรณ์ให้กับเยาวชนพี่น้องประชาชนจังหวัดตรังแล้วครับผม
ค่ะ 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 เท่าที่ท่านคลุกคลีกับพี่น้องประชาชนชาวตรังนะคะ ทั้งหัวหน้าส่วนราชการทั้งประชาชนชาวตรังในทุกพื้นที่ ท่านว่าชาวตรังควรจะมีการเตรียมความพร้อมรับอาเซียนยังไงบ้าง
ชาวตรังมีประวัติศาสตร์มีความพร้อมความรู้สึกเนี่ยที่จะรองรับเอเชียนอยู่แล้วเป็นพื้นฐาน
ค่ะ
แต่ไม่มากไม่ลึกซึ้ง
ค่ะ
เพราะในโลกปัจจุบันเนี่ยการสัมพันธ์กันไม่ใช่ว่ารู้จักกันไปเรียนหนังสือกันแล้วแค่นั้นก็พอนะ
ค่ะ
ปัจจุบันต้องแลกเปลี่ยนสินค้าต้องเชื้อเชิญให้มาท่องเที่ยว
ค่ะ
ต้องแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมประเพณีต้องทำธุรกิจอะไรอื่นๆอีกมากเพราะสังคมระหว่างประเทศเนี่ยมันสลับซับซ้อนทำกันและก็แข่งขันกันด้วยความรวดเร็วด้วยการได้เปรียบเสียเปรียบอาจจะมีก็ได้ตรงนี้ถือว่าชาวตรังได้สัมพันธ์กับชาวต่างประเทศบ้างแล้วโดยเฉพาะมาเลเซียปีนังอินโดสิงคโปร์จนถึงอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องความปัจจุบันที่มันสลับซับซ้อนเนี่ยจำเป็นจะต้องพัฒนามากขึ้น
ค่ะ
ด้านภาษาด้านการรู้ว่าประเทศนั้นมีอะไรที่เด่นเขาชอบอะไรนิสัยยังไงของเราอะไรบ้างที่ต่างประเทศเขาอยากจะมาเที่ยวอยากจะมาเห็นอย่างเช่นทะเลบ้านเราสวย
ค่ะ ค่ะ
อาหารบ้านเราดีอะไรบ้างที่เขาชอบอย่างเช่นเราเล่นสงกรานต์
ค่ะ
ที่เจ้าพระอาสมเด็จ
มุสลิม
ทางพระโอรสของรัฐปาริสมาก่อนที่มา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นมันมัน Amazing ไหมมันแปลกไหมมันผิดไปจากบ้านเขาไหม
ค่ะ
พอมาเที่ยวเขาก็ประทับใจ
ค่ะ
พอมาบ้านเราที่จังหวัดตรังเราต้องปรับตัวเองให้รองรับรู้เขาหน่อย
ค่ะ
เขามาแล้วทำยังไงธรรมเนียมเป็นยังไง
ค่ะ
บางอย่างทำตามธรรมเนียมบ้านเราทั้งหมดก็ไม่ได้นะ
ค่ะ
ต้องรู้บ้านเขาบ้าง
ค่ะ
เพื่อจะทำให้เกิดความไม่อึดอัด
อื
สะดวกเหมือนกับเราต้อนรับเขาเพราะฉะนั้นองค์คาพยพต่อไปก็พี่น้องประชาชนจังหวัดตรังเนี่ยโดยเฉพาะสถานประกอบการ
มค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ร้านอาหารเรื่องการเดินทางที่พักโรงแรมต่างๆเนี่ยจะต้องเข้าใจและนำมาปรับปรุงและเตรียมใช้เมื่อเวลานั้นมาถึง
ค่ะ
ขณะนี้เราก็ใช้อยู่บ้างแล้วอย่างเช่นชาวจีนก็มาชาวมาเลก็มาชาวฟิลิปปินส์ก็มาญี่ปุ่นก็มาจังหวัดตรังมาบ้างแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่แหละคือความจริงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกสองปีหกปี
ค่ะ คือชาวตรังต้องเตรียมความรู้ที่แท้จริง แน่นจริงๆ เราต้องศึกษาประวัติศาสตร์ของเรา วิถีชีวิตของเรา เพื่อจะไปต่อยอดกับ เอ่อ สิ่งอื่นๆที่จะเข้ามาด้วยนะคะ เพื่อจะได้บอกความเป็นเราได้นะ
ในกำหนดการอย่างนี้ราชการเป็นผู้เริ่มต้นให้
ค่ะ
แต่หมายความว่าเมื่อมีความรู้แล้วต้องนำไปสู่การปฏิบัตินะ
ค่ะ
ถ้ารู้แล้วไม่ใช้เนี่ยใช้ไม่ได้ต้องปฏิบัติได้นั่นคือความสามารถ
ค่ะ
ผมคิดว่าการพัฒนาทุกสังคมทุกประเทศทุกจังหวัดเนี่ยต้องมี
ค่ะ
แต่มีแล้วใช้จริงหรือเปล่าได้ประโยชน์หรือเปล่าเรื่องการค้าพาณิชย์สิ่งนี้แหละมันน่าจะเป็นประโยชน์ครับ
ค่ะ ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลหาดสำราญด้วย ชาวพี่น้องหาดสำราญจะมีโรงพยาบาลเป็นของตนเองแล้ว ซึ่ง เอ่อ เท่าที่ทราบมาก็คือเริ่มต้นจากแนวความคิดของท่านผู้ว่าด้วย ตรงนี้ท่านผู้ว่ามีแนวความคิดเริ่มต้นยังไงคะ
อืมเรื่องโรงพยาบาลหาดสำราญเนี่ยเป็นเรื่องเก่าแก่มากสามปีแล้วที่ยังไม่แล้วเสร็จ
ค่ะ
เราพยายามต่อเติมแก้ปัญหา ให้แล้วเสร็จทีละเรื่องทีละเรื่องขณะนี้เนี่ยก็เดินหน้าไปอีกงวดหนึ่งระยะหนึ่งสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าเหลืองานสัก ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ปฏิปต่อส่วนที่ค้างคาแต่ว่าก็ผู้รับจ้างเขาก็กำลังอ่อนลงแต่เขาตั้งใจสูงมาก
ค่ะ
เราราชการเนี่ยแก้ไขปัญหาจากสิ่งที่ค้างคา ถึงแม้จะเสียหายในเรื่องของงบประมาณด้านการปรับปรุงหรือว่าผู้รับจ้างจะเหนื่อยหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราให้กำลังใจ เราคิดว่าเหลือนิดเดียวให้เราแก้ไขให้โอกาสเขาทำแล้วเราก็จะช่วยดูแลพัฒนาตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าไม่ไกลความสำเร็จเลยโรงพยาบาลหาดสำราญเนี่ย ค่อนข้างจะแน่นอนผมคิดว่าให้เวลาอีกสักไม่เกินสามสิบวันเนี่ย
ค่ะ
หาดสำราญก็จะมีโรงพยาบาลไว้ใช้ประโยชน์
ค่ะ
และผมก็อยากจะเรียนว่าณวันหนึ่งใกล้ๆนี่แหละจะชวนพี่น้องชาวหาดสำราญเนี่ยพัฒนาบิ๊กกรีนรีในสถานที่นั้นสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อจะเตรียมความพร้อม
ค่ะ
ส่วนภูมิทัศน์ด้านหน้าเนี่ยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเขาได้ดำเนินการรับจ้างผู้รับจ้างไปแล้ว
ค่ะ
เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ด้านหน้า
ค่ะ
อุปกรณ์ด้านหมอเครื่องมือต่างๆเนี่ยเตรียมไว้แล้ว
ค่ะ
ก็คิดว่าจากพยายามกันมาแก้ไขกันมาช่วยเหลือกันมาเนี่ยให้เกิดความก้าวหน้าเนี่ย
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็เดินแล้วเหลืออีกนิดเดียวไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับผม
ก็จะดำเนินการและเปิดเป็นโรงพยาบาลให้กับพี่น้องประชาชนชาวหาดสำราญกันได้ด้วยนะคะในการใช้พื้นที่เกิดประโยชน์เพราะว่าเท่าที่ดูคือพื้นที่ห่างไกลจากตัวเมืองมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วต้องเข้าแต่ในเมืองอย่างเดียวนี่อาจจะไม่ทันการได้มีโรงพยาบาลเป็นของตัวเองก็จะได้รักษาคนในพื้นที่ด้วยนะคะอีกเรื่องสุดท้ายค่ะสำคัญเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ เทศกาลแล้วล่ะค่ะเทศกาลหมูย่างเมืองตรังครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะคะท่านผู้ว่าก็ไปงานแถลงข่าวมาด้วยค่ะบรรยากาศแถลงข่าวเป็นยังไงมีการเตรียมการยังไงบ้างคะ
ก็ก็ดีก็จังหวัดตรังเนี่ย จะมีกิจกรรมที่สำคัญเรื่องอาหารการกินเนี่ยหลายประการหลายโอกาส
ค่ะ
ไม่ว่าเทศกาลขนมเค้กเทศกาลหมูย่าง ก็ถือว่าเป็นเทศกาลซึ่งคนไทยนักท่องเที่ยวทั่วไปรู้จัก
ค่ะ
เวลาเข้ามาหรือเราไปเจอใครต่างจังหวัดเนี่ย บางทีก็ว่าเราหมูย่างมาแล้วนะเขาก็เรียกเราว่าหมูย่างมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มีหมูย่างมากินหรือเปล่าเงี้ย
ค่ะ
บางทีก็อยู่ที่นี่ ขาดทุนกับหมูย่างนะ
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อนแขกคนรู้จักทั้งหลายชอบสั่งหมูย่าง
ค่ะ
แล้วเราก็จะส่งไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทั้งส่งไปก็ภูมิใจไปเนี่ย อย่างนี้ถือว่าเขาโด่งดัง
ค่ะ ค่ะ
จัดมาครั้งละยี่สิบสี่แล้วนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสนี้ก็เป็นงานอีกงานหนึ่งที่เราต้องรักษาธรรมเนียมประเพณีของเมืองของคนช่างกินเอาไว้
ค่ะ
ซึ่งถือว่าวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ยเป็นวันเปิดงานประมาณเก้าโมงแล้วมั้ง
ค่ะ
เก้าโมงเนี่ยก็มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
จะมาเป็นประธาน เราคิดว่าจะเป็นวันเวลาเทศกาลที่สำคัญของจังหวัดตรังอีกงานหนึ่งที่ยืนยันว่าจังหวัดตรังมีความพร้อมเรื่องอาหารการกิน
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นงานแห่งความสุขงานหนึ่งของคนทั่วไปที่มาเยือนจังหวัดตรังครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่ก็เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนะคะ ไปร่วมกิจกรรมได้วันที่ หนึ่ง กันยายนนะคะ ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า ด้วยนะคะ ก็ไปร่วมกันได้มีหมูย่างราคาพิเศษเขาบอกว่าขายพิเศษกว่าปกติด้วยใช่ไหมคะ
ครับประมาณสามร้อยแปดสิบต่อกิโล
ค่ะ
ครับผม
ปกติตามท้องตลาดก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยนะคะ
ครับ
ก็ใครที่สนใจอยากรับประทานหมูย่างก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ ส่วนทานหมูย่างยังไงให้ได้ประโยชน์นี่ท่านผู้ว่ามีคำแนะนำไหมคะ
อ่าก็ไม่มีคำแนะนำหรอกครับ
ค่ะ
แต่เพียงเอาภูมิปัญญาจากพี่น้องชาวตรังเนี่ยจะทำเป็น
ค่ะ
story ให้
ค่ะ
นอกจากจะขาย product ขายสินค้ากินอย่างเดียวแล้วรู้ว่าอร่อย ต่อไปนี้จะขายความรู้เรื่องเรื่องราวเขาเรียกว่า story
ค่ะ
story เรื่องทำยังไงให้อร่อยน่ากินน่าทาน
ค่ะ
ตื่นเต้นยังไงก็ทำลำบากยากเย็นยังไง ถึงจะเป็นสี่ร้อย
ค่ะ
สามร้อยเนี่ย
ค่ะ
นั่นก็เรื่องหนึ่งที่จะทำเป็น story แจกจ่ายเวลาซื้อหมูย่างก็มีตำรามีความรู้ให้ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งกินยังไงกินให้อร่อยอีก
ค่ะ
ก็มีเวลากินหลายแบบนะ
ค่ะ
กินสดคือกินทันที กินครั้งเดียวหมด
ค่ะ
กินยังไงให้อร่อย
ค่ะ
กินให้กรอบกินยังไง เลือกหมูกินยังไง ชอบเนื้อหรือชอบหนัง
ค่ะ
แล้วก็กินค้างคืนคือกินวันเดียวไม่หมดทำยังไง
ค่ะ ทำไงต่อ
อาจจะเป็นชิ้นใหญ่ถ้ากินไม่หมด ถ้าสงสัยอย่าเพิ่งซอยเป็นชิ้นเล็ก
ค่ะ
ก็ซอยเป็นชิ้นใหญ่ที่เหลือก็แช่ตู้เย็น พอออกมาจากตู้เย็นเนี่ยก็ตั้งสักพักถึงจะเวฟเข้าไปใหม่
ค่ะ อืมค่ะ
อย่างนี้สภาพมันเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่ว่าผมไม่ใช่คนทำนะ
ค่ะ
ผมฟังประวัติศาสตร์และความเป็นจริงมา
เอ่อ มีเทคนิคการรับประทาน
ก็อยากจะถ่ายทอดว่า
ค่ะ
กินให้อร่อยก็เป็นความรู้ นี่คือเสน่ห์ของเมืองตรัง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ถ้ายังไงอยากรู้เทคนิคการกินหมูย่างจะอร่อยยังไงนะคะ ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดตรังรวมถึงถ้าใครมีเพื่อนๆนะคะ จังหวัดใกล้เคียงก็เชิญชวนมาท่องเที่ยวกันได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการตรังเมืองแห่งความสุขกับผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะคะ ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังท่านธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูลค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ กับรายการตรังเมืองแห่งความสุขกับผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันและท่านผู้ว่าพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เมืองพญาราษฎาชาวประชาใจกว้างหมูย่างรสเลิศถิ่นกำเนิดยางพารา เด่นสง่าดอกสีตรังปะการังใต้ทะเลสเน่งาสายงามน้ำตกสวยตระการตา เก่งดีมีสุขทั่วทุกผู้คนก้าวไกลสู่สากลต้องให้คนพัฒนา